อีกหนึ่งหัวใจสำคัญสำหรับการคุมระบาดของตลาดสี่มุมเมืองก็คือการตั้งโรงพยาบาลสนามในตลาดเก่านะครับรักษาผู้ป่วยโดยไม่แบ่งแยกเชื้อชาติและศาสนา ภารกิจนี้ต้องอาศัยพยาบาลจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมากกว่า 30 แห่งในจังหวัดปทุมธานี สารคดีสี่มุมเมืองวันนี้จะย้อนไปดูการทำงานของพยาบาลกลุ่มนี้โดยที่มีชีวิตผู้ป่วยเป็นเดิมพัน
แค่คำว่าเอาตลาดเป็นโรงพยาบาลสนามเนี่ยแค่นี้ แค่พูดแค่นี้นะครับผมมองว่ามันเกิดความท้าทายและ challenge ในใจของทุกคนที่ได้ฟังคำพูดนี้
ไม่ได้อยากจะทำในตลาดนะตอนแรกหาข้างนอกเต็มไปหมด แต่ว่ามันไม่ลงตัว ตอนสุดท้ายก็เลยเลือกทำใน อาคารตลาดเก่า เป็นโซนเก่าที่แยกจากการซื้อขายปกติ
17 พฤษภาคม 2564 โรงพยาบาลสนามบุญรักษา ตลาดสี่มุมเมือง จังหวัดปทุมธานี พร้อมเปิดให้บริการผู้ป่วยโควิด-19 กลุ่มแรกกว่า 400 คน
เขาบอกว่านี่แหละให้มาที่นี่แหละตลาดส่ง นั่นแหละเราก็รู้แล้วว่าต้องมาที่นี่เพราะว่าเขาก็เตรียมไว้แล้วไง ก็เจ้าหน้าที่บอกว่าอ๋อชุดอ๋อเสื้อ10ชุดไง แล้วก็ของใช้ส่วนตัวอย่างเงี้ยแค่หนูมาเช้าเลยนะแต่ว่าเพื่อนๆในข้างในนี่เต็มเลยอะเยอะมากเพื่อน หนูก็เข้ามาหนูก็นั่งข้างหลังสุดนู่นเลย
มันเป็นการลงสนามครั้งแรก แล้วทุกคนก็ตื่นเต้นกับการที่จะได้ใส่ชุด PPE เพราะมันเป็นเหมือนเฮ้ยเราได้ใส่แล้วได้ทำงาน เพราะปกติคือใส่ซ้อม ใส่ซ้อมใส่ซ้อมเสร็จถอด ใส่ซ้อมเสร็จถอด แต่เราไม่ได้เคยใส่ชุดแล้วไปปฏิบัติงานอะไรเลย
การเอาผู้ป่วยเข้าไป ในโรงนอนของเขาอะมันต้องทำประวัติหลายๆอย่าง มันต้องมีแบบจุดรับใหม่ถ่ายรูปซักประวัติซึ่งใช้เวลามาก ปกติเราก็อยู่กลางแดดแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ห้องแอร์แล้วถ้าใส่ชุดอะคิดว่าทนได้อะ2 ชั่วโมงวันแรกที่เราทำอะ น่าจะอยู่ที่ประมาณชั่วโมงเดียว
ทุกคนไปตะกายอยู่ข้างตู้แล้วบอกพี่หนูขอน้ำหนูขอน้ำคือใกล้จะตายแล้วอ่ะมันไม่ได้กลัวแล้วว่าฉันจะติดโควิดจากผู้ป่วยที่ล้อมรอบอ่ะกลัวแค่ว่าฉันจะตายจากอากาศที่ไม่มีหายใจ
เขาเป็นลมกัน 3-4 คน เหงื่อออกเป็นลมกันพยาบาลผมนะครับ สิ่งที่ผมเห็นก็คือผมรู้สึกว่า เราก็รู้สึกเจ็บปวดว่า เราก็สั่งเข้ามาลำบากสั่งเข้ามาเสียสละ ใจหนึ่งก็คือนับถือน้ำใจ ก็จะให้กำลังใจเขาแต่ทั้งหมดเนี่ยกำลังใจมันไม่ได้มาจากผมนะครับแต่จริงๆแล้วกำลังใจหมดมาจากตัวเขาเอง เขาสู้ต่อเขาลุกขึ้นมาแล้วเขาก็เหงื่อเต็มตัวเขาก็ไปต่อ
โยทตลาစီမမရောအဝဲမရဘရဲနွေသာမလိုက်ဆိုရဒီဟောကွာတဲ့ ดูแลตัวเองด้วยนะทุกคนเลย
อันนั้นเราเข้าไปแค่ไหนแล้วไงเราก็ได้ที่อยู่แล้วเราก็เลยไลฟ์เลยไง ไลฟ์ว่าจะได้เพื่อเห็นไง เขาจะได้รู้ว่าเราเข้ามาแล้วนะ คนอยู่บ้านนอกเขาก็กลัวว่าอย่างเงี้ยกลัวว่าเรา จะอยู่แบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยพวกเขาจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงไงเราก็เลยไลฟ์สดไงพวกเขาจะได้เห็นด้วยไงอย่างเงี้ยมันจะได้สบายใจด้วยไง
งานเราจบเกือบ6 โมงเกือบทุ่มอะค่ะกว่าจะดันคนกว่าจะหาเตียงให้ได้ ทีนี้เนี่ยโจทย์ต่อไปคือเราจะทำยังไงให้หัวหน้าทีมมาช่วยเราได้เพราะโจทย์ วันอังคารต้องทำข้อมูลให้เสร็จวันอังคารคือวันที่18วันพุธคุณต้องเอ็กซเรย์ให้ได้ นี่คือความมหาโหดมาก
คืองานข้อมูลอ่ะมันเร่งรับอย่างวันแรกเนี่ย430 กว่าเราจะทำทะเบียนเสร็จเกือบอาทิตย์เขาก็ยังไม่ได้ admit ขอ AN ลง admit โรงพยาบาลเลยเขาก็ต้องเร่งเพราะว่าเราข้อมูลไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยปุ๊บ เราก็แบบลำบากใจ
หัวหน้าทีมนะคะ ถ่ายรูปสมาชิกในทีม โดยให้สมาชิกนั่งบนเตียงนะคะ ถ่ายให้เห็นหน้าสมาชิก และเลขเตียงนะคะ ส่งมาให้ด้วยค่ะ
ประมาณ5 โมงเย็นมั้งเราก็ต้องวัดอุณหภูมิไข้แล้วก็ออกซิเจน มันมีหัวหน้าทีมใช่ไหมล่ะเราก็ไปตัวหนูก็ผู้ช่วยหัวหน้าไงเราก็ไปตัวให้ไง
1 2 3 4 6 7 8แต่ว่าวันแรกที่รับเข้าใหม่อ่ะ เหลือแค่19 เตียงต่อ
วันที่ 4 ของการเปิดโรงพยาบาลสนาม มีผู้ป่วยเข้ามาเพิ่มอีกกว่า 200 คน และทยอยมาเรื่อยๆ จนเตียงที่เตรียมไว้ใกล้เต็ม งานดูแลชีวิตและสุขภาพผู้ป่วยของทีมพยาบาลจากสถานีอนามัยและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกว่า 30 แห่งในจังหวัดปทุมธานีก็เริ่มหนักขึ้น แต่หลายคนที่ก่อนหน้านี้กักตัวอยู่บ้าน และมารักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามครบ 14 วันกำลังจะได้กลับบ้าน
ชุดแรกที่ได้ออกก็คือมันเป็นเหมือนแบบ การต่อสู้เพื่อให้ได้มาเพื่อให้เขาได้กลับบ้านแล้ว มันสำเร็จ มันก็เลยกลายเป็นว่า มันเป็นความภาคภูมิใจของทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่าน้ำตาจะไหลอะรู้สึกว่าตื้นตันใจมันยังไงไม่รู้พูดไม่ถูก นั่นแหละเราก็เลยออกไปเพราะเราก็ไหว้หมอไงเราก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างไงมาที่ดูแลเราไงเขาก็ดูแลเราดีนะอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าเราเป็นต่างด้าวเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่ดูแลเราอย่างเงี้ยมันก็ดูแลเหมือนคนไทยนั่นแหละ
สำหรับพยาบาลเราไม่ได้สนใจว่าเขาเป็น พม่าเป็นเขมรนะเขาคือมนุษย์คนหนึ่งคือทุกคนน่ะเท่าเทียมกันนะแล้วก็ มีสิทธิ์ที่จะได้รับบริการดีๆเหมือนกัน
ให้มองโรงพยาบาลสนามแห่งเนี้ยคือชุมชนของเรา การที่เราดูแลเขาก็คือเหมือนเราได้ดูแลคนในชุมชนของเรา ทุกคนคือญาติพี่น้องของเรา